นิทานอีสปเรื่องเต่ากับลิง ลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าริมลำธารและเก็บผลไม้กินทุกวันจนหมดลง เจ้าลิงเห็นป่าฝั่งตรงกันข้ามมีผลไม้มากมายก็อยากกิน แต่หาวิธีข้ามลำธารไม่ได้ วันหนึ่งลิงเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำเล่น จึงคิดอุบายขึ้น โอ้โห เจ้าเต่าตั้งแต่เกิดมาข้ายังไม่เคยเห็นใครว่ายน้ำได้เก่งอย่างเจ้ามาก่อนเลย ผิดกับข้าที่ว่ายน้ำไม่เป็นข้าละอิจฉาเจ้าจริงๆ เจ้าเต่ารู้สึกภูมิใจมากจึงเอ่ยชวนขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นขึ้นมาบนหลังข้าสิข้าจะว่ายน้ำพาเจ้าไปเที่ยวเอง ลิงรีบกระโดดขึ้นหลังเต่าทันทีและซี้บอกทางจนเข้าใกล้ตลิ่งของฝั่งตรงกันข้าม เจ้าลิงได้ทีรีบกระโจนขึ้นฝั่งแล้วหันมาเยาะเย้ยเจ้าเต่าว่า ความจริงเจ้าก็ว่ายน้ำพอพอกับที่เจ้าเดินนั่นแหละนี่ถ้าเจ้าไม่มีประโยชน์กับข้า ข้าก็คงไม่ชมเจ้าหรอกฮ่าฮ่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงยินดีกับคำพูดของผู้หวังผลประโยชน์จากเรา พุทธภาษิตอัตตถปัญญาอสุจีมนุษย์สสามนุษย์ผู้เห็นแก่ประโยชน์ตน เป็นคนไม่สะอาด ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ